กินโบติ
โอ
เขาเรียก้ว่ากินโออิชิอันนี้อันอันอัน
กินโออิชิ
กินโบติไหมคะ
นี้สมมติว่าเป็น
คนนั้นกินอะไรคะน่ะโอ้โห
มี อันนี้บุฟเฟ่นะคะ อันนี้หัวหัวละสามบาท
บุฟเฟ่
อันนี้หัวละห้าบาท
โอ้ทำไมน้อยจังคะคุณหมาม้า
อันนี้หัวละสามอันนี้หัวละห้าบาท
ไม่ใช่สามร้อยเหรอคะ
เติมไม่อั้นค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้น้ำหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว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 ขอแบ่งคนนี้ก่อนนะคะ
อืม
ขอแบ่งคนนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า
Thank you.
กินข้าวนอกบ้านกันเหรอครับดูน้ำพุงนะนะ
ขอแบ่งน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำหมดแล้ว ขอแบ่งนิดเดียวค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าแบ่งปันกันนะคะบุฟเฟ่ร้านเรานะคะ
โอเค รักกันนะน้อง
เหมือนเหมือนเหมือนที่คุณนกเล็กก็ทำไง
จะกิน เบิกได้ไง
สมมติอันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่เหมือนคุณนกเล็ก
อย่ากินน้ำไปกินข้าวไปนะคะกินน้ำให้อิ่มก่อนกินข้าวให้อิ่มก่อนแล้วค่อยกินน้ำ
จะกินฟางอ่ะ
อยู่ตรงไหน
อืม
อ๋อ มันติดฟัน
หมูมันหมูเป็นเส้นต้องเอาเอาหมูอีกอันหนึ่งมาตุ๋นหนึ่งจะอร่อย
ติดเยอะเกินไป โอ้โหคนนี้ก็ก้มก้มนิดนึงนะคะ
โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหนู่นน่ะ
เวลาไม่อยากให้มันหกอะค่ะ
นู่นน่ะเจ๊เจ๊กินนั่นน่ะโอ้โห
ก็จะ
คำใหญ่เกินไปตักเอง ตักเองต้องตักไม่ใหญ่เกินไป
เรือหายรองเท้าพี่บัวมา
อืม
ใครใส่
เรือหาย
หรอลูก
ดารินทำดีๆค่ะ
ไหนเวลาอยู่ที่โรงเรียน
หนูทำให้เรา
ทำไงคะ
เวลาทำอยู่ที่โรงเรียนตักกินแบบไหน
ทำให้เรา อันนี้เป็นที่ร้าน
อ่าอันอันนี้เป็นที่ร้าน
อืม
นี่นะ ป๊าป๊าเอามาก็ชี้
เอาทำดิดื้อทานสิคะจะได้ถ่ายใกล้ๆค่ะ
อ่า
อ่าเห็นไหม
ใช่น้องแมงยี
น้องแมงก็ต้องกินข้าวสิคะ
ไหนเวลาจับช้อนเด็กๆจับช้อนจับยังไง
นี่
จับช้อนแล้วตักนี่นี่นี่ดูเด็กคนนี้ดูเด็กคนนี้ดูเด็กคนนี้จับช้อน แล้วก็ก้มลงมานิดนึงเพราะว่ากลัวมันหก
น้องนาย โอ้โห
โอ้โห
อ้าวคนนี้บ้างคนนี้บ้าง
มีก็อยากซื้อไหมคะ
มีค่ะ
คนนี้เกเรแล้วนะ
เก่ง
เกเรแล้วถ่ายคนนี้ดีกว่า
จะชิมน้ำจุ่ม
ค่ะ อ่ะเด็ก เด็กคนนี้บุฟเฟ่กินเยอะดีค่ะ คนนี้โอเคมากเลยนะคะ เด็กคนนี้ วันนี้ที่โรงเรียนกินกับอะไรคะเด็กคนนี้
ยิงกับไส้กรอก
โอ้มีไส้กรอกเหรอคะ น้องดาริกินกับไส้กรอกเหมือนกันไหมคะ
ดูกันนะ
น้องนิดาวันนี้กินตักกี่ครั้งคะ
จำฟัง
พอแล้วคนนี้กินน้ำเยอะเกินไป น้ำหมดแล้วนะคะ คนนี้ต้องกินข้าวแล้วค่ะ น้ำของคนนี้หมดแล้วนะคะ